สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกและในประเทศครับประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 พี่น้องครับถึงแม้ว่าวันนี้เรายังคงไม่บังคับให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับแต่เรายังคงจำเป็นครับต้องช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID-19 ซึ่งมันมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและเป็นอย่างมากในเวลานี้นะครับ พี่น้องต้องสวมนะครับสวมเมื่อท่านไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถจะเว้นระยะห่างได้ในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทไม่สะดวกนะครับจำเป็นนะครับแล้วก็ถ้าใช้หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับโดยใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะช่วยป้องกันได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืม ฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งเข็มกระตุ้นรวม3เข็มนะครับจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตได้ แล้วก็ฉีดซ้ำ เมื่อถึงเวลานะครับ ทีนี้มาดูครับวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมากนะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น 2,747 รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีจากเรือนจำด้วยทำให้วันนี้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ 4,582,168 รายด้วยกันนะครับแล้วก็วันนี้ครับมีผู้เสียชีวิต 34 คนนะครับแล้วก็ยังมีอีก 24,219 รายอยู่ในกระบวนการรักษาพยาบาลโควิดนะครับโดยพบว่ามี 12,000 กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลสนาม Hospital Home Isolation นะครับแล้วก็มี 11,000 กว่ารายอยู่ในโรงพยาบาลมาดูครับว่าผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับทั้ง 34 รายนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้เสียชีวิตทั้ง 34 รายนี้นะครับ เป็นอยู่ในกลุ่มเปราะบางก็คือผู้ที่มี สูงอายุนะครับมีการสร้างภูมิต้านทานไม่ดีในบางโรคนะครับแล้วก็สตรีตั้งครรภ์มีจำนวน 34 คนในวันนี้มีจำนวนถึง 33 คนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วคือ 97% เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้ครับในจำนวนผู้เสียชีวิต 34 คนในวันนี้มีผู้ที่ฉีดวัคซีน ไม่ครบรวมถึงเข็มกระตุ้นนะครับเป็นจำนวนถึง 30 คนด้วยกันคิดแล้วเป็น 88% เห็นไหมครับว่าการฉีดวัคซีนสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางมีความสำคัญเพราะถ้าไม่ฉีดแล้วเสียชีวิตอย่างที่เห็นในวันนี้นะครับ มาดูต่อครับ มาดูต่อว่าการระบาดของโลกและของประเทศไทยในวันนี้นะครับการระบาดสูงขึ้นนะครับในระดับโลกวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับล้านรายนะครับแล้วก็ในระดับ1ล้านรายนะครับแต่ในประเทศไทยครับก็สูงขึ้นอีกนะครับ จาก เคยลดต่ำลงมาต่ำกว่า 2,000 รายนะครับวันนี้กลับเพิ่มขึ้นไปเป็น 2,700 กว่ารายเกือบ 3,000 รายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มีการสูงขึ้นทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกแล้วเป็นที่น่าสังเกตครับขณะนี้ทั่วโลกครับมีการแพร่ระบาดมากขึ้นนะครับเดิมได้มีการจำกัดกลุ่มอยู่ในยุโรปและกระจายมาที่ทวีปอเมริกาเหนือทวีปอเมริกาใต้บางประเทศ แต่ขณะนี้ทั้งอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะครับมีกระจายไปทั่วนะครับรวมทั้งในเอเชียด้วยครับได้เพิ่มขึ้นมาอีกหลายประเทศรวมทั้งในเอเชียวันนี้ก็เป็นอันดับที่1ของโลกด้วยนะครับมาดูครับ มาดูในวันนี้ครับเราจะเห็นว่าผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่ทั้งโลกในวันนี้นะครับมีจำนวนถึง 1,400,000 กว่ารายนะครับโดยเราพบว่าอันดับที่1ครับที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดในโลกคือญี่ปุ่นนะครับ มีจำนวนถึง 1,500,000 กว่ารายนะครับในขณะที่อันดับที่2ที่3นะครับคือสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีมีผู้ติดเชื้อระดับ 120,000 กว่ารายนะครับ ส่วนเกาหลีใต้ครับอิตาลีฝรั่งเศสลงมานะครับลงต่ำกว่านี้นะครับ โดยเกาหลีใต้ยังคงอยู่ในระดับ 99,000 กว่ารายก็นับว่าสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับอิตาลีนะครับอันดับที่5อยู่ในผู้ติดเชื้อระดับ 88,000 รายก็สูงเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งฝรั่งเศสครับก็ 87,000 กว่ารายก็สูงนะครับเกือบ1ล้านรายนะครับเกือบ100,000รายครับนะครับ นี่มาดูครับสำหรับไต้หวันนะครับไต้หวันในวันนี้เนี่ยได้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงมาครับ ไต้หวันอยู่อันดับที่9มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 25,000 กว่ารายครับนะครับ แล้วก็ประเทศไทยนะครับอยู่อันดับที่41ครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,800 กว่ารายส่วนเกาหลีเหนือนะครับทำได้ดีมากครับอันนี้วันนี้อยู่ในอันดับที่103นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพียง40กว่ารายเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้ครับ การระบาดทั่วโลกมีมากขึ้นรวมทั้งประเทศไทยมีการเพิ่มจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราคงต้องช่วยกันระวังป้องกันนะครับที่สำคัญก็คือจะต้องใช้มาตรการ 2U นะครับ ใช้อย่างเต็มที่ครับนะครับทีนี้มาดูกันต่อครับ มาดูกันต่อว่าใน ระยะนี้นะครับประเทศไทยเรานะครับการระบาดของเรายังคงอยู่ในขาลงนะครับถึงแม้ว่า ตัวเลขในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามีตัวเลขของผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ทั้งในโรงพยาบาลและนอกโรงพยาบาลนะครับซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในโรงพยาบาลคือตัวเลขที่รายงานมาทุกวันนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 กว่ารายต่อ1วันนะครับแล้วก็เราก็พบครับ ผู้ที่ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลซึ่งได้รวบรวมเป็นตัวเลขเป็นรายสัปดาห์เฉลี่ยแล้วพบว่ามีการระบาดผู้ที่ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลนะครับมีเพิ่มขึ้นจาก 20,000 รายต่อวันเป็น เกือบ 30,000 รายต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เห็นชัดเจนครับว่าหลังจากการ หยุดยาวนะครับซึ่งมีความเสี่ยงนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นครับนะครับ แต่ว่าภาพรวมของทั้งประเทศนะครับก็ยังอยู่ในขาลงเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่แล้วอาการน้อยรักษาโดยการกักตัวที่บ้านได้รับประทานยาที่บ้านได้นะครับที่มาดูครับเราจะเห็นว่าตัวเลขอันหนึ่งนะครับที่บ่งบอกว่า เราน่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ก็คือตัวเลขของกรมควบคุมโรคนะครับที่แสดงให้เห็นชัดเจนว่า จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่รายงานนะครับสูงขึ้นแล้วก็ผู้เสียชีวิตสูงขึ้นนะครับรวมทั้งผู้ที่ มีอาการหนักคือมีอาการทางปอดกับใส่ท่อช่วยหายใจก็สูงขึ้นนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวแสดงว่า เรามีการระบาดมากขึ้นนะครับผู้เสียชีวิตก็มากขึ้นผู้ป่วยหนักก็มากขึ้นสิ่งที่สำคัญครับ วัคซีนครับ วัคซีนยังคงเป็น สิ่งที่ดีสำหรับป้องกันไม่ให้เราเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่ให้เราเจ็บหนักด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นนะครับตัวเลขที่เรียนให้ทราบทุกวันเลยครับ ผู้ที่เสียชีวิตก็คือผู้ที่ในกลุ่มเปราะบางแล้วก็ฉีดวัคซีนไม่ครบรวมถึงเข็มต้นเข็ม3เพราะฉะนั้นพี่น้องครับมาตรการ 2U นี่แหละครับช่วยได้เป็นอย่างดีแล้ว U ที่2นะครับคือการฉีดวัคซีนควรจะฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งเข็มกระตุ้น3เข็มเป็นอย่างต่ำนะครับที่มาดูครับมาดูการระบาดในประเทศไทยนะครับวันนี้เราได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 1,800 กว่ารายเป็น 2,700 กว่ารายเพราะฉะนั้นวันเดียวครับขึ้นถึงเกือบ 1,000 รายนะครับคือ919 รายนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ ในระยะนี้นะครับ เราคงต้องช่วยกันครับป้องกันการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็ในเที่ยวนี้เราก็จะมีหยุดยาวอีกนะครับเพราะฉะนั้น ขอเน้นย้ำครับเรื่องการใช้มาตรการ 2U จะช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับและพี่น้องก็อย่าเพิ่งประมาททีนี้มาดูครับการระบาดของกรุงเทพมหานครนะครับเราพบว่ากรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่มีการระบาดของ COVID-19 มากที่สุดนะครับจังหวัดเดียวเท่านั้นที่มีตัวเลขถึง 1,000 กว่ารายนะครับแล้วก็ ในขณะที่จังหวัดอื่นๆนะครับตัวเลขสูงสุดนี้จะไม่เกิน100ราย ต่อวันในแต่ละจังหวัดนะครับก็มีเพียง1หรือ2จังหวัดเท่านั้นนะครับก็คือสมุทรปราการกับชลบุรีที่บางวันมีมากกว่า100รายนะครับแต่กรุงเทพมหานครเป็นพันรายมากกว่า10เท่าเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครครับจำเป็นครับที่พี่น้องต้องช่วยกันให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขการระบาดของกรุงเทพมหานครก็อยู่ในระดับ ขึ้นขึ้นลงลงระดับประมาณนี้นะครับพันกว่ารายนะครับยังไม่ลงต่ำกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นครับกรุงเทพมหานครมีผู้คนหนาแน่นครับการระบาดของสายพันธุ์ BA.4.5 ในขณะนี้ ระบาดได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ลามไปถึงระบาดในครอบครัวนะครับทำให้ตัวเลขสูงขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ เราพบว่าผู้ที่ติดเชื้อโดยธรรมชาติจาก BA.5 นะครับสามารถมีภูมิต้านทาน ที่ป้องกันสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการป้องกันสายพันธุ์ในวันข้างหน้าได้อีกก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับที่มาดูครับมาดูว่ากรมควบคุมโรคนะครับได้ทำนายไว้แล้วว่าขณะนี้นะครับจริงๆแล้วสถานการณ์ขณะนี้จริงๆของเรานี้อยู่ในระยะที่เรียกว่าระยะหลังการระบาดใหญ่นะครับ แล้วก็อาจจะมีการระบาดเป็นกลุ่มๆเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะเช่นขณะนี้นะครับ มีการเพิ่มขึ้นเพราะว่าได้มีมาตรการ ย่อหย่อนในเรื่องของการป้องกันการระบาดนะครับโดยการมีหยุดยาวนี่แหละครับมีการ เดินทางข้ามจังหวัดเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้น ในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็น่าที่จะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นมากขึ้นอีกนะครับพี่น้องจึงต้องช่วยกันป้องกันนะครับแล้วก็ขณะนี้กว่าครึ่งของประเทศไทยเรานะครับเป็นการระบาดของ BA.4.5 แล้วที่มากก็คือ BA.5 นะครับ BA.5 แล้วก็คาดว่านะครับ BA.5 นี้จะเป็น สายพันธุ์ระบาดหลักแล้วก็จะไปทดแทนสายพันธุ์อื่นทั้งหมดนะครับวันนี้ครับ เราได้มีตัวเลขครับจากการวิจัยนะครับจากการวิจัยและได้ตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์ที่เรียกว่า New England Journal of Medicine นะครับซึ่งเป็น วารสารทางการแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับ ได้มีการ ทดวิจัยเรื่องของยาต้านไวรัสนะครับแล้วก็ยาประเภทภูมิต้านทานที่ นำมาใช้ใน โอมิครอนสายพันธุ์ BA.4 BA.5 และ BA.2.12.1 นะครับแล้วก็เราพบว่านะครับ จริงๆแล้วเรามา ให้ความสนใจใน สายพันธุ์ BA.4 กับ .5 ครับเพราะขณะนี้เรามีเป็นการระบาดสายพันธุ์หลักในประเทศนะครับ พบว่าครับ มียาหลายตัวที่ไม่ได้ผล ต่อ BA.5.4 นะครับแต่ปรากฏว่านะครับมาดูครับ ขณะนี้นะครับยาต้านไวรัสที่ยังคงได้ผลต่อ BA.4 และ BA.5 นะครับก็คืออันดับแรกนะครับอันดับแรกก็คือเรมดิซิเวียนะครับซึ่งเป็นยาฉีดที่ใช้ฉีดในผู้ป่วยที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ตัวที่2ก็คือมอนูพิลาเวียที่ยังได้ผลอยู่นะครับเป็นยากินครับซึ่งใช้ในคนที่มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็รับประทานก่อนมีอาการมากนะครับตัวที่3ก็คือ เนอร์แมททริเวียนะครับก็คือ Paxlovid นะครับซึ่งเป็นยากินเช่นเดียวกันครับมีราคาแต่มีราคาแพงนะครับใช้กับคนที่มีความเสี่ยงนะครับเหมือนกับโมโนพิลาเวียนะครับก็ปรากฏว่ายาทั้ง3ตัวนี้เนี่ย โมโนพิลาเวียนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ที่มีผลต่อ BA.4.5 นะครับแล้วก็ทางรัฐได้จัดการเตรียมยาตัวนี้ไว้ให้ประชาชนเป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นเป็นที่วางใจได้นะครับแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งครับ ก็คือยากลุ่มพวกแอนติบอดีนะครับที่ทำเป็น monoclonal antibody นะครับก็มียาอยู่3ตัวที่ยังได้ผลดีนะครับคือตัวแรกคือ bebtelovimab นะครับตัวนี้เป็นยาฉีดครับก็ มีขายในประเทศไทยนะครับตัวที่2คือ cilgavimab นะครับตัวที่3คือ tixagevimab ที่ร่วมกับ cilgavimab นะครับซึ่งตัวที่3นี้ชื่อว่า Evusheld นะครับเราพบว่าใน Evusheld นี้เนี่ย มี monoclonal antibody ตัวหนึ่งนะครับที่มันไม่ได้ผลนะครับแต่อีกตัวหนึ่งมันได้ผลนะครับตัวที่ได้ผลก็คือ cilgavimab นะครับตัวที่ไม่ได้ผลก็คือ tixagevimab นะครับเพราะฉะนั้นยา Evusheld ที่รัฐบาลได้สั่งซื้อนะครับจากของ astrazeneca นะครับและจะนำมาใช้กับผู้ที่ ฉีดวัคซีนแล้วไม่สามารถจะสร้างภูมิต้านทานได้ โดย ก็จะมีผู้ป่วยครับซึ่ง รวมนะครับอยู่ในกลุ่มพวกโรคเช่นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับหรือกลุ่มโรคใดก็ตาม ที่ใช้ยากดภูมิต้านทานแล้วไม่สามารถจะรักษาไม่สามารถที่จะใช้ฉีดวัคซีนและภูมิต้านทานขึ้นได้ ก็จะให้ Evusheld นี้นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับได้จัดยา ที่ยังมีประสิทธิภาพดีต่อ BA.4 และ BA.5 ให้พี่น้องประชาชนครับนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามครับถ้าท่านที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับถ้าท่านยังแข็งแรงอยู่ท่านฉีดวัคซีนครับให้รวมถึงเข็มกระตุ้นเข็มที่3นะครับซึ่งขณะนี้ มีที่ฉีดวัคซีนอยู่หลายที่นะครับทั้งในกรุงเทพมหานครและตามต่างจังหวัดครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ก็ขอเรียนสรุปสถานการณ์ของ COVID-19 ในประเทศนะครับว่าสถานการณ์การระบาดของโควิดในวันนี้เพิ่มขึ้นทั้งทั่วโลกและของประเทศไทยนะครับโดยทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเป็นระดับ1ล้านรายต่อ1วัน ส่วนผู้เสียชีวิตครับเพิ่มขึ้นแต่ยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับโดยทั่วโลกวันนี้มีผู้เสียชีวิต 2,058 รายนะครับส่วนประเทศไทยครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ พ้นระดับ 2,000 รายขึ้นไปแล้วเกือบถึง 3,000 รายนะครับส่วนผู้เสียชีวิตครับยังอยู่ในระดับต่ำประมาณ30 รายนะครับ การระบาดทั่วโลกครับมีการระบาดเพิ่มมากนะครับจากที่เคยมีการจำกัดตัวการระบาดอยู่ในยุโรปนะครับและในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ขณะนี้ครับมีการระบาดมากขึ้นโดยมีการระบาดเพิ่มมากในทวีปอเมริกาใต้และอีกหลายประเทศในเอเชียรวมทั้งในอาเซียนนะครับซึ่งเป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน BA.5 โดยวันนี้ครับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดเป็นอันดับที่1ของโลกนะครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 150,000 กว่ารายแล้วก็ยังมีสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีครับเป็นอันดับที่2และ3นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ในระดับ 120,000 กว่ารายทั้ง2ประเทศนะครับส่วนเกาหลีใต้อิตาลีและฝรั่งเศสครับ อยู่ในอันดับที่4 5 และ6นะครับผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ยังสูงอยู่ครับระดับ 99,000 กว่าราย 88,000 รายและ 87,000 กว่ารายตามลำดับนะครับ ส่วนไต้หวันครับ ลงมาอยู่ในอันดับที่9มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 25,000 กว่ารายลดลงมาแล้วนะครับส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่41ครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ระดับ 1,800 กว่ารายเท่านั้นนะครับ การระบาดของไทยในระยะ2สัปดาห์นี้นะครับมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้นอยู่ในระดับ 2,000 รายเกือบถึงระดับ 3,000 รายครับแต่เนื่องจากการรายงานยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ของไทยเป็นผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาล จำนวนผู้ติดเชื้อนอกโรงพยาบาลจะมีจำนวนมากกว่านี้หลายเท่าซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครับได้เพิ่มจากระดับ 20,000 รายมาเป็นเกือบ 30,000 รายโดยเฉลี่ยในแต่ละวันในสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์ที่แล้วครับและคาดว่าสัปดาห์นี้ จะมีจำนวนใกล้เคียงกันนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้มีวันหยุดยาวเช่นเดียวกับเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับจึงคาดการณ์ว่าจะมีผู้ติดเชื้อ รายใหม่เพิ่มมากขึ้นอีกนะครับแต่ยังไงก็ตามครับการระบาดในระยะนี้ ผู้ติดเชื้อมีอาการไม่มากยกเว้นกลุ่มผู้เปราะบาง จะมีการเสียชีวิตและมีอาการรุนแรงนะครับ ก็จะมีเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับพี่น้องต้องช่วยกันครับช่วยกันระวังและใช้มาตรการ 2U อย่างเคร่งครัดนะครับ ลักษณะการติดเชื้อรายใหม่และการเสียชีวิตของไทย ยังคงอยู่ในขาลงนะครับแต่ระยะหลังเริ่มมีผู้เสียชีวิตในระดับ30รายซึ่งเพิ่มขึ้นจากระดับ20รายแล้วนะครับ ซึ่งพบหลังจากการหยุดยาว แล้วก็เป็นไปตามความคาดการณ์ของกรมควบคุมโรคครับที่ประเทศไทยจะมีการระบาดเป็นระยะระยะหลังจากที่มีการย่อหย่อนในมาตรการป้องกันนะครับจึงขอให้พี่น้องได้ตระหนักแล้วก็ป้องกันกันมากขึ้นนะครับในช่วงเวลาหยุดยาวที่มีคนเดินทางข้ามจังหวัดเป็นจำนวนมากนะครับ การระบาดในกรุงเทพมหานครยังคงอยู่ในระดับคงที่ซึ่งมีผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ระดับ 1,000 ต้นๆและกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่มากที่สุดของประเทศ และโดยจังหวัดอื่นๆนะครับจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ไม่เกิน100รายต่อ1วัน ก็จะมีเพียง1หรือ2จังหวัดเท่านั้นนะครับ ที่เป็นเช่นนี้พวกกรุงเทพมหานครมีผู้คนหนาแน่นและการระบาดของโอมิครอน BA.4 BA.5 ระบาดได้ง่ายดายและรวดเร็วครับ เนื่องจากโอไมครอน BA.4 และ BA.5 นะครับหลบหลีกภูมิต้านทานที่เกิดจากสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ทั้งที่ฉีดวัคซีนและการติดตามธรรมชาตินะครับก็ได้มีการวิจัยครับแล้วก็ตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์ที่ชื่อว่า New England Journal of Medicine นะครับที่มีชื่อเสียงระดับโลกโดยได้ทดสอบยาต้านไวรัสและสารจากภูมิต้านทานที่นำมาใช้รักษา COVID-19 โดยเปรียบเทียบกับผลการรักษา COVID-19 สายพันธุ์ BA.2.12.1 กับ BA.4 กับ BA.5 นะครับเราพบว่ายาต้านไวรัสที่ได้ผลอันดับหนึ่งได้แก่เรมดิซิเวียนะครับซึ่งเป็นยาฉีดในผู้ป่วยที่นอนในโรงพยาบาลนะครับในประเทศไทยมี อันดับที่2ได้แก่โมโนพิลาเวียเป็นยากินครับที่ให้คนที่มีความเสี่ยงกินก่อนที่จะมีอาการมากนะครับที่ทางรัฐบาลได้จัดให้ประชาชนนะครับ อันดับ3ได้แก่ยาเนอร์มาทริเวียนะครับซึ่งใช้ชื่อว่า Paxlovid นะครับก็เป็นยาที่ใช้แบบเดียวกับโมโนพิลาเวียนะครับโดยให้ผู้ที่มีความเสี่ยงรับประทานก่อนที่จะมีอาการมากนะครับยาทั้ง3ชนิดนี้มีในประเทศไทยครับนะครับ แล้วก็ ยังมียาอีกกลุ่มหนึ่งเป็นยากลุ่มสารภูมิต้านทานนะครับพบว่าที่ยังมีผลดีต่อ BA.4 และ BA.5 ก็ได้แก่ตัวแรกนะครับคือ Bebtelovimab ตัวที่2ได้แก่ Cilgavimab นะครับตัวที่3ได้แก่ ตัวที่ชื่อว่า Evusheld นะครับก็คือ Cilgavimab กับ Tixagevimab รวมกัน2ตัวด้วยกันนะครับซึ่งตัวแรกซึ่งตัวที่เรียกว่า Tixagevimab นี้เนี่ยมันไม่ได้ผลแล้วยังคงได้ผลก็คือ Cilgavimab นะครับซึ่ง Evusheld ครับเป็นยาที่รัฐได้จัดหาจากบริษัท astrazeneca มาให้ผู้ป่วยนะครับที่ไม่สามารถจะสร้างภูมิต้านทานจากการฉีดวัคซีนได้เช่นผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้ายไตวายระยะสุดท้ายนะครับหรือได้รับยากดภูมิต้านทานในโรคอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นในการวิจัยล่าสุดนี้พบว่ายาที่ทางรัฐจัดให้ประชาชนนะครับก็มีประสิทธิภาพนะครับมีประสิทธิภาพดีในการรักษา COVID-19 สายพันธุ์โอมิครอน BA.4 และ BA.5 ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวางใจได้นะครับแต่พี่น้องต้องไม่ประมาทนะครับอย่าลืมใช้มาตรการ 2U ครับและอย่าลืมครับคนที่ฉีดวัคซีน ต้องฉีดให้ครบรวมทั้งเข็มกระตุ้นรวม3เข็มเป็นอย่างต่ำนะครับเพราะฉะนั้นติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ